งามอย่างสาวภูไท เอฟซีรัวเลิฟลุคสวย ชมพู่พรพรรณ ร่วมงานประจำปีที่บ้านเกิด ไม่มีพลาดอยู่แล้วสำหรับงานใหญ่ของจังหวัดบ้านเกิดสำหรับ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตวอลเลย์สาวทีมชาติไทยที่สวมชุดผ้าไทยเดินทางไปสักการะพญาศรีสัตนาคราชที่ลานพญาศรีสัตนาคราชริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลจบอันดับที่ สิบสี่ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม จากการลงเล่น สิบสอง นัดชนะ สอง นัดแพ้ สิบ นัด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเซต มี แปด คะแนนไม่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ล่าสุดมือเซตวัย สามสิบ ปีได้บินด่วนกลับบ้านเกิดเพื่อร่วมงาน เจ็ด เดือน เจ็ด รำบวงสรวงพญาศรีสัตนาคราชาที่บ้านเกิดณลานพญาศรีสัตนาคราชเทศบาลเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมเพื่อทำการบวงสรวงบูชาต่อพญานาคซึ่งพรพรรณมีส่วนร่วมจัดเต็มชุดไทยร่วมรำถวายทุกปี โดยในอินสตาแกรมคุมปาดฮอยของพรพรรณก็ได้เคลื่อนไหวลงรูปงานดังกล่าวแบบจัดเต็มก่อนได้รำการรัวหัวใจและคอมเมนต์จากแฟนคลับจำนวนมากถึงลุคงามแบบสาวภูไทยของลูกยางสาวทีมชาติไทยรายนี้ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยมีโปรแกรมแข่ง ซี วี ลีก ครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม หรือชื่อเดิมอาเซียนกรังปรี ซึ่งจะแข่งแบบ สอง สนามแบ่งเป็นเลขแรกที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อด้วยประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก